คุณหมอสุนิลจะไปรายการของพี่วิทวัสนะครับ ก็เป็นการออกทีวีครั้งแรก สวัสดีครับทุกคน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7 นะครับ รายการสี่ทุ่มสแควร์ของคุณวิทวัสนะครับ เฮ้ย
ช่องสามแล้วก็ไปขึ้นชกกับสมรักชกมาแล้ว
ส่งมาแล้วครับ
เลยครับใครชนะใครแพ้คุณหมอสุนิลซึ่งหน้าตาก็เหมือนเอลวิส
ครับ
เพรสลีย์ผสมกับ
โย่ โย่วันนี้คุณหมอสุนิลจะมาเล่าให้ฟังว่าคุณหมอสุนิลเดินทางมาทั่วรอบโลกแล้วนะครับ แล้วคุณหมอสุนิลใช้เวลานานมากในการคิดสิ่งนี้สิ่งแรกที่เป็นผลิตภัณฑ์สิ่งแรกของคุณหมอสุนิลก็คือยาสีฟันที่ทำให้ฟันคุณขาวสะอาดนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันมีส่วนผสมสำคัญส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ Gold Scrub นะครับ Gold Scrub เนี่ยมันมีหน้าที่คล้ายๆแผ่นทองคำเม็ดเล็กๆๆๆไปขัดผิวฟันนะครับ เสร็จแล้วเรามี Active Charcoal Charcoal ก็ถ่านหินนะครับ ไปดูด เอาพวกคราบสกปรกเสร็จปุ๊บนะครับ เรามีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์มันเข้าไปกัดนะครับ แล้ว Active Charcoal ก็ดูดอีก ดูดอีก เพราะฉะนั้นฟันของคนที่สกปรกก็จะขาวใสสะอาดนะครับ แล้วมันจะค่อยๆขาวขึ้นเรื่อยๆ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 นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ LINE ID @superdoc Yo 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 วันนี้คุณหมอสุนิลพร้อมแล้วนะครับนี่ผมตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนะครับ คุณหมอสุนิลจะไปรายการของพี่วิทวัสนะครับ ก็เป็นการออกทีวีครั้งแรกครั้งยิ่งใหญ่ เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าพี่วิทวัสจะสัมภาษณ์อะไรคุณหมอสุนิลจะคุยเรื่องอะไรกับคุณหมอสุนิลผมก็กลัวเหมือนกันนะ แต่ผมก็ทำการบ้านของผมมาแล้ว คุณหมอสุนิลมั่นใจว่าคุณหมอสุนิลจะไปชนะได้ วันนี้นะครับ คุณหมอสุนิลก็แต่งตัวเต็มยศนะครับ ด้วยรองเท้าคริสเตียนลูบิตองนะครับกางเกงตัวละล้านฮะคุณรู้ได้ยังไงว่ากางเกงตัวละล้าน กางเกงตัวนี้นะครับแม็กซิมโฮเอ็มเพิ่งส่งมาให้คุณหมอสุนิลเมื่อวานเป็นของขวัญวันเกิดแม็กซิมให้ทั้งขาสั้นและก็ขายาว คุณหมอสุนิลจะเอากางเกงขายาวตัวนี้ไปประมูล ราคาประมูลเริ่มต้นที่1 ล้านบาท คุณหมอสุนิลจะไปถามพี่วิทวัสว่าพี่วิทวัสจะประมูลกางเกงตัวนี้หรือเปล่า แล้วเราจะเอาเงินไปแจกคนยากคนจนคนที่ลำบากในประเทศไทย ที่อยู่ในชุมชนสารบัญที่คุณหมอสุนิลดูแลนะครับ รับรองความมันสุดๆนะครับเยอะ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  โย่ วันนี้ผมอยู่ที่ตึกของพี่วิทวัสนะครับ พี่วิทวัสเนี่ยเป็นดาราในดวงใจของผมคนแรกนะครับ ตั้งแต่ผมอายุตอนอยู่ผมอยู่ม.3 แล้วก็ผมก็ดูรายการของแกสี่ทุ่มสแควร์กับพี่ดวงตาตุงคะมณีนะฮะ ก็คุณแม่ผมจะอนุญาตให้ผมดูแต่ข่าวทุ่มหนึ่งถึงทุ่มครึ่ง แล้วก็ยกเว้นอีกหนึ่งรายการที่คุณแม่อนุญาตให้ก็คือเป็นรายการของพี่วิทวัสผมได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตผมที่ผมจำได้ตลอดจากรายการพี่วิทวัสและวันนี้ผมมายืนที่นี่ที่จุดเริ่มต้นนะครับ คุณหมอสุนิลไม่ใช่ที่จะเป็นดาราแค่ที่ประเทศไทยอย่างเดียวแต่คุณหมอสุนิลสัญญาพวกคุณทุกคนว่าคุณหมอสุนิลจะให้ตัวเองเนี่ยไปไกลถึงฮอลลีวูดนะครับ ไปไกลถึง Netflix นะครับ เวลาคุณหมอสุนิลพูดสิ่งใดแล้วครับมันมักจะเป็นจริง ไม่ได้ว่า show off ตัวเองแล้วว่าไม่ได้อะไรนะแต่ถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่ออาชีพแพทย์หรืออาชีพทันตแพทย์เนี่ยมันเป็นอาชีพที่มีความเครียดสูงอยู่แล้วคราวนี้ภรรยาก็เลยมานั่งหาทางออกว่าคุณหมอสุนิลตอนเช้านะอยู่ไปทำถ่ายนู่นถ่ายนี่ไปออกรายการนู่นออกรายการนี่แล้วอยู่ก็จะสนุกเฮฮาเฮฮาแต่มีข้อแม้อย่างเดียวคือว่าบ่ายโมงปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณต้องกลับคลินิกแล้วนะคุณบอกว่าคุณจัดรายการอะไรก็ช่างอย่าให้มันเกิน1 ชั่วโมงแล้วบ่ายโมงเสร็จปุ๊บคุณก็มาตรวจคนไข้ทำคนไข้เหมือนหมอฟันปกติคุณทำหน้าที่ของคุณตามปกติห้ามหลงละเลงกับแสงสีห้ามไปหลงละเลงกับผู้หญิงคนไหนโอ้โหภรรยาผมขู่ผมมาเลยคุณต้องคุมอันนั้นของคุณให้ได้นะถ้าคุณคุมไม่ได้เนี่ยนะฉันจะไม่รักคุณแล้วนะฉันจะไม่จับมือคุณแล้วก็นอนตอนกลางคืนแล้วนะและฉันจะตบคุณฉันจะตีคุณฉันจะหยิกคุณฉันจะกัดคุณ
Oh baby.
ภรรยาครับปูจ้าครับผมรักคุณคนเดียวครับและจะรักคุณตลอดไปเดี๋ยวผมไปข้างในคงมีดาราสาวๆเยอะๆอย่าอิจฉาละกัน โย่ ก็กำลังรอบรีฟว่าจะถ่ายกันอะไรยังไงคุณหมอก็ตื่นเต้นนะคราวนี้คุณหมอเพิ่งไปสืบมาคุณวิทวัสเนี่ยนะลูกสาวคนสุดท้องเนี่ยน้องเป๊ะเนี่ยนะฮะเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียมีแฟนเป็นคนอินเดียว้าว เดี๋ยวผมจะแซวแกแล้วผมจะคุยกับแกว่าเปลี่ยนใจไหมให้มารู้จักกับเควินไหมแล้วมาเป็นลูกสะใภ้หมอสุนิลไหมคือผมมีความคิดผมคุยกับทีมงานนะฮะว่าบางทีเราทำคลิปทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยเราหันมาเปลี่ยนมาทำคลิปหลังการถ่ายทำไม่ behind the scene เหมือนภาษาฝรั่งเขาพูดกันผมจะมาทำ behind the scene with Superdoc Yo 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 สวัสดีครับทุกคนวันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7 นะครับรายการสี่ทุ่มสแควร์ของคุณวิทวัสนะครับเฮ้ย
ช่องสาม
อุมาผิดที่ป่ะ
ตีสิบเดย์
แสดงว่าผมยังอยู่ในยุคอนาล็อก
ย้
ตอนนี้เป็นอยู่
อนกลับไป 20 ปีที่แล้วครับ
อันนี้เป็นยุคดิจิตอลแล้ว
ที่ดิจิตอลเลย
ดิจิคือไม่ใช่พี่
ครับผม อะไร จะไป
ดีใจ
อ๋อโอ้โห
ดีใจดีใจดีใจอันนี้
นี่ว่าจะ
ภรรยาฝากมาเอาอมเอิงสองสาม
อะไร
เฮ้ยมันหนักมากอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกล่องคริสต์มาส
โอ้
กำลังฮอตที่สุดในประเทศไทย
กล่องสุ่มเหรอ
ไม่ใช่สุ่มมันง่วงอันนี้ของแท้ของดีของจริง
เราสวัสดีกันหรือยังสวัสดีครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับโอ้โหหมอฟันนะเนี่ย
สวัสดีครับ พี่อย่าตื่นเต้นสิ พี่วิทวัสพี่อยากตื่นเต้นที่จะพูดอะไรพี่ก็พูดมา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 
ไม่ ที่สอนจอร์จแฮริสันเล่นซีต้าชื่ออะไร
ช่างแม่ง
คนอินเดียคนอินเดียโอ้โทษที แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคุณหมอดูสิฮะแต่งตัวโอ้โหฮิปฮอปมาก
วันนี้แต่งตัวอะไรนะครับคุณหมอสุนิลดีไซเนอร์ไทยที่ดังที่สุดและเขาดีไซน์มาเป็นของขวัญ birthday ให้ผม2ตัวคราวนี้ผมก็บอกว่าตัวนี้เนี่ยผมไม่รับ ผมจะเปิดประมูล แล้วเงินที่ผมได้เนี่ยผมจะเอาไปบริจาคช่วยคนจนใน ซอยสลัมัดนะครับคนยากคนจนมากมายที่ผมรู้จักนะครับแล้วก็ผมตั้งราคาประมูลไว้ที่1 ล้านบาท มีตังค์เปล่า
ไม่มี
ช่อง3มีตังค์เปล่า
เจ้าสามีได้
ตอนนี้มีคนให้300,000แล้ว
อ๋อจริงแต่ก็ยังไม่ถึงล้านนะแต่ว่าเปิดคุณหมอเปิดที่1 ล้านใช่ไหม
ผมเปิดที่1 ล้านแต่เขาต่อ300,000
เออฮะแต่กี้พูดค้างไว้นิดนึงนะฮะว่าในห้องนี้ทุกคนใส่แมสหมดนะฮะยกเว้นคุณหมอสุนิลซึ่งหน้าตาก็เหมือนเอลวิส เพรสลีย์ผสมกับ รวีชางกานี่ หล่อจริงๆซะด้วยตกลงคุณหมอเป็นหมอฟันนะฮะ
ผมเป็นหมอฟันเป็นทางแพทย์จบมช.นะครับ ช่วงนี้มีหมอปลอมกันเยอะสามารถเช็คใบประกอบโรคศิลป์ <laughs> เช็คอะไรได้ทุกอย่างหมดนะครับแต่ที่ผมต้องหันมาเล่นตลกตอนนี้ก็เพราะว่าโควิดนะครับคนไข้ที่คลินิกคนไข้ฝรั่งไม่ค่อยมีก็ต้องมาหาอาชีพเสริมนะครับก็จำเป็นต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อจะเลี้ยงพนักงาน
เราทำทุกอย่างเพื่อเงินอยู่แล้วว่างั้นนะ
ก็แน่นอนครับอะไรได้ตังค์เอาหมดพี่วิทวัฒน์ให้เท่าไหร่ก็เอาหมด
เอา <laughs> ดูนะหน้าแบบเท่มากอ่ะแล้วแต่จะใส่แว่นต่อก็ได้นะครับจริงหรือเปล่าว่ามีแฟนคลับเป็นล้านขนาดว่าไป สนามบินสุวรรณภูมิต้องไปล่วงหน้า4 ชั่วโมงท่านผู้ชมเพื่ออะไรเพื่อเปิดโอกาสให้แฟนคลับเข้าพบถ่ายรูปจริงหรือไม่จริง
ถูกต้องครับ
จริงเหรอ
ก็คือไปถึงปุ๊บ อันดับแรกจะมีแฟนคลับมารออยู่ข้างหน้าก่อนเลยคือผมเป็นคนถ้าผมจะไปเชียงรายผมจะไปสมุยหรือจะไปต่างประเทศเนี่ยผมก็ประกาศก่อนเลยว่าพรุ่งนี้ไฟล์ผมแค่นี้นะผมรู้ตัวเดี๋ยวก็ไปรอกันละ
คือความเป็นหมอไทยคนหนึ่งหมอไทยหรือเปล่า
คนไทยครับคนเจียงไฮ้ด้วยความเป็นคนเชียงรายคือเป็นคนบ้านนอกนะฮะแล้วก็ เราเขาเกิดแบบเกิดในตลาดอะ ตัวผมเองนี่ผมคลอดบนล้อเข็นนะ เพราะคุณพ่อ busy ขายผ้าคุณแม่ปวดท้องคุณพ่อเอาอย่างนี้วิ่งไปส่งโรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊ก แม่คลอดผมบนล้อเข็นเป็นเรื่องที่เฮฮากันจนในเชียงรายเขารู้กันหมดไอ้นินมันเกิดบนล้อเข็น
อ๋อเหรอรถเข็นสองล้อเนี่ยนะ
ไอ้รถเข็นเขาเรียกว่าอะไรต้นรถขนผ้ารถขนของรถซาเล้งรถอะไรนะ
อ่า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 
ก็เกิดบนนั้นนะฮะ
แล้วก็ไปขึ้นชกกับสมรักชกมาแล้ว
ชกมาแล้วครับ
เหรอครับใครชนะใครแพ้
ครับ เสมอฮะ
เสมอ
เอ้ยมันเล่นอย่างนี้ผมบอกมันต่อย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 พี่วิทย์ลองต่อยท้องผมดู
เออ
โอ้ยมีแรงหน่อยจะต่อยแบบเอาเลย
นี่
ได้ hoodie แล้วนะครับได้ hoodie แล้วนะครับเย้
สุดยอดโอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้โหเยอะแยะเลยนี่เสื้อด้วย
เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสื้อตัวนี้ให้ดูนะครับ
ได้ครับ
คือ
โอ้เต็มเลย
เสื้อตัวนี้พวกเรานะครับเป็นเสื้อตัวแรกนะครับที่ Superdoc ทำร่วมกับใคร Tesco Lotus นะครับไป Tesco Lotus แล้วก็ไปเอาเลยซื้อยาสีฟัน2หลอดแล้วเขาก็แถมนะครับก็อันนี้ทำให้นะครับ
โอ้สุดยอดโอ้โห
แล้วก็อันนี้ถุงอะถุงใส่เวลาจะไปยิมไปอะไร
อันนี้มัน คุ้นๆยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ยนะ
มันคล้ายๆเวอร์ซาเช่
คล้ายกัน
อันนี้เป็นน้ำหอมเซ็กซี่นะฮะถ้าฉีดแล้วมัน จะขึ้นเลย
จริงเหรอ
จริงจริงและสำหรับผู้หญิงก็เป็นตัวนี้มาดามปูจา
เฮ้ย มาจากปูจาอ๋อปูจาก็คือชื่อภรรยาใช่ไหม
ภรรยาครับใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็คุณวิทยวัฒน์ลองนะครับ
สุดยอด นี่คืออะไร
ผมเห็นนะฮะผมเริ่มบาง
ครับ
คือเวลาผมเริ่มบางเนี่ยใช้ยาสีฟัน Superdoc เอ้ยใช้ยาสีฟันใช้แชมพู
เฮ้ย
Superdoc นะครับ
อ่าโอเค
ก็ใช้ประมาณ6 เดือนถ้าเกิดใช้เลยดีปุ๊บเดี๋ยวผมจะส่งมาเพิ่มให้นะครับ
อ่าโอเคแล้วใช้แล้วหัวล้านทำไง
แล้วก็ ไม่ล้างครับ
ไม่ได้
คราวนี้หลายๆคนในประเทศอยากจะรู้ว่าคุณหมอสุนิลลดน้ำหนักได้ยังไง
อ่า
อันนี้คือจานที่คุณหมอสุนิลใช้กินข้าวครับ
อ๋อ
คือเรากินนะใส่อาหารสูงประมาณนิ้วหนึ่ง แล้วก็กินในจานนี้แค่มื้อหนึ่งกินแค่นี้พอละ
อ่า
ที่ลืมไม่ได้ผลิตภัณฑ์หลักของคุณหมอสุนิลนะครับก็มียาสีฟันสูตร whitening อันนี้ใช้ตอนเช้านะครับก่อนที่จะเข้าฉากเข้าอะไรเนี่ย
อ่า
ฟันมันก็จะขาวจั๊วะ
อ่า
อันนี้เรื่องกลิ่นปากใช้ก่อนนอนก่อนที่จะมีอะไรกุ๊กกิ๊กกับภรรยา
อ่า อ่าครับ
คือถ้าคุณกุ๊กกิ๊กยิ่งถ้ากลางคืนกับเช้าด้วยเนี่ยยิ่งดีเลยมันได้2 รอบ แล้วก็หลังจากนั้นคุณมาใช้ตัวนี้
อ๋อโอเคครับอ่าโอเคครับ
โย่ ผ่านไปด้วยดีมากๆเลยนะครับระหว่างการถ่ายของคุณหมอสุนิลกับคุณวิทวัสเฮฮาปาร์ตี้มากเลยคือคุณหมอเนี่ยนะไปกลัวแกเป็นซะแบบไก่อ่อนหัดโอ้ยผมเอาแกซะนิ่งเลยนะผมซัดแกซะนิ่งจนแกพูดไม่ทันผมอะแกบอกว่า energy สู้คุณหมอสุนิลไม่ได้คุณหมอสุนิลซัดแกเต็มต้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 มก็เดี๋ยวฝากทุกคนนะครับติดตามคลิปนี้นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับฝากคอมเมนต์ด้วยฝากแชร์ด้วยนะครับส่งไปให้ทั่วประเทศเลยให้คนทั้ง72 ล้านคนในประเทศไทยทั้งหมดนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กด subscribe Superdoc Yo